แล้วนี่มารีวิว มีค่ะเยลลี่มี
เยลลี่หมีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่องอะไรกันคะ
นินนาย Channel
NinNai Channel ค่ะ น้องนินนินจะเสกมนต์ให้เยลลี่หมีมานะคะ
วันนี้นี่เลยค่ะ
น้องนินนินไล่มนต์เลยค่ะ
โอ้ยจริงเลยจะตื่นปิ่น
ว้าว ว้าว เยลลี่หมีนะคะเพื่อนๆ
จะเป็นเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ
หยิบหัว
คุณแม่แกะให้
ขอบคุณค่ะแม่คนสวย
ว้าว เปิดมาก็จะมี หมีสามสีนะ ตัวอ่อนตัวนี้นะคะ แล้วก็ในสุในทองนี่นะ เดี๋ยวให้นินนินชิมเลยค่ะ
หนูขอชิมรสเหลืองดอกค่ะ
ตัวขาวๆนะ
เดี๋ยวหนูให้แม่ด้วยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ <laughs> รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงนิน
ไม่เอาค่ะ
แล้วพี่นินก็ต้องชิมหมี ตัวอันนี้อ่อนกว่ากันหน่อย อันนี้ตัวเข้มนะเพื่อนๆรสเข้มกว่า
หวาน
พี่นินชิมค่ะ ตัวไหนเปรี้ยวกว่าพี่นิน
บัวเหลืองค่ะบัวนี้ไม่เบี้ยวค่ะ
ตัวนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ อันนี้ตัวสีละ สีอ่อนระดับที่หนึ่งเนาะ แล้วก็มาอันนี้ตัวอ่อนอ่อนนิดนึง กินอีกตัวหนึ่ง
กินโดนมาเลยกินหัวมาเลย
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ อันนี้มันเบี้ยวนี้หน่อยค่ะ
เหยียบมานี่ หรอ อร่อยเลยปะ เพื่อนๆ มันมี3เลเวลนะ เลเวลแรกเป็นแอปเปิลเนาะ 2เป็นกีวี 3เป็นเลมอนนะคะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวไหมนินนิน
เบี้ยวค่ะ
ไปกันดีกว่า ไปกินน้ำดีกว่า ไปแปรงฟันดีกว่านะคะ วันนี้น้องนินนินต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ที่ช่อง
นินนาย Channel
พบกันที่ช่อง NinNai Channel อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนินนินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ